สวัสดีครับ ช่องโบราณบานเบิกครับ ช่องเราจะนำหนังสือเก่าๆ สิ่งสะสมเก่าๆมารีวิวให้ท่านได้ชมกันนะครับ อย่างไรก็ตามก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นิตยสารพระเครื่องสยามอมูเล็ตเล่มที่ 19 กันนะครับ เล่มนี้ ก็หน้าปกเป็นเหรียญของ พระอุปัชฌาย์ กลั่นวัดพระญาตินะครับ เหรียญรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2469 ครับ นะเดี๋ยวเราดูกันเนื้อหาภายในเลยนะครับ เล่มนี้ ออกจำหน่ายเดือนกรกฎาคม 2553 นะครับ ด้านหลังก็เป็นพระพุทธรูป นะครับ เดี๋ยวดูในเล่มกันว่าคือปางอะไรนะฮะ เนื้อหาภายในนะครับ ก็จะมี อันแรกเลยก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับ วัดพระญาติ นะครับ หรือพญาติการาม วัดพระญาติการามนะครับ เรียกสั้นๆว่าวัดพระญาติ แล้วก็ ข้อมูลของเกี่ยวกับหลวงพ่อนะครับ ก็คือหลวงพ่อกลั่น นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ภาพของเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่เอาลงมาให้ดูกันนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกเป็นพิมพ์ ขอเบ็ดนะครับ สังเกตจากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เหรียญจะมี ลักษณะตรงปลาย ยันตรงนี้มีเป็นตะขอคล้ายๆตะขอขอเบ็ดนะครับ เขาก็จะมีรูปของเหรียญหลายๆเหรียญเอามาลงให้ดูกัน ครับภาพก็จะคมชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ นี่ฮะ หลายเหรียญอยู่นะครับ ก็จะมีแบบ หน้าเงิน หน้าทองด้วยนะครับ คอลัมน์ถัดมาก็จะเป็นคอลัมน์เรื่อง พระเครื่องดีต้องมีไว้นะครับ เล่มนี้ก็เป็น พระเครื่อง ของหลวงปู่ตี ญาณโสภโนนะครับ ของวัดหลวงราชาวาสจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ ประวัติของท่านแล้วก็ วัตถุมงคล ของท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหลังปกนะครับก็เป็นปาง ประทับยืนปางประธานธรรมนะครับ เป็นศิลปะ คุปตะของอินเดียนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์พระเครื่องในความทรงจำนะครับก็จะเอา รูปของพระเครื่องใน ลักษณะ รูปแบบต่างๆนะครับ เอามาลงให้ดูกันนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ นะครับภาพ คมชัดมากเลยนะครับ มองเห็นความมันวาวของพระที่ผ่านการใช้สัมผัสแล้วเนี่ยฮะ เนาะโอ้เห็น ว่านดอก คราบกรุ นะครับ เห็นชัดเจน นี่ฮะ อันนี้ปิดตาหลวงพ่อไข่ วัดเชิงเลนนะครับ สวยงามมากภาพชัดคมชัด นะครับ เนื้อทอง ที่ปิดลงไปนี่ มองเห็นได้ชัดนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีอันนี้ พระปิตาหลวง พ่อแก้ววัดเครือวันนะครับภาพก็จะสวยคมชัด นี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลม นะครับ นี่ฮะ มีหลากหลายรุ่นนะครับภาพสวยๆทั้งนั้นคมชัดนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์เซียนชี้ตำหนินะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ A นะครับ ชี้ตำหนิโดยคุณตีวัดไซนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น พระรอดพิมพ์ใหญ่จังหวัดลำพูนนะครับก็ ชี้ตำหนิอธิบาย ลักษณะพระโดยคุณพระครูวิบูลย์ศิลป์นะครับ แล้วต่อมาก็เป็น คุณบอยท่าพระจันทร์ชี้ตำหนิของพระอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นพระมเหสวนพิมพ์ใหญ่ชี้บรรยายลักษณะพิมพ์โดยคุณดามสุพรรณนะครับ จากนั้นก็จะเป็น คอลัมน์ที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์สักทองมรดกสุดท้ายแห่งผืนป่า หน้าประวัติศาสตร์วัดเทวราชกุญชรนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นคอลัมน์เกี่ยวกับลูกปัดนะครับก็คือ งวดที่แล้วเป็นไอ เล่มก่อนๆเนี่ยจะเป็น ของสุริยเทพใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็น เรื่องของสิงห์มกรกบนะครับ กับหลายลูกปัดสวยบน เส้นสุดยอดที่ท่าชนะนะครับ สุราษฎร์ธานีตอนที่1ครับ นี่ฮะคนที่รักลูกปัดน่าจะหา นิตยสารของสยามอมูเล็ตมาสะสมไว้นะครับมีเรื่องลูกปัดเยอะนะครับทุกตอน นะครับทุกเล่มนะครับเยอะมาก ต่อมาก็จะเป็นคอลัมน์เบญจภาคีเหรียญพระพุทธยอดนิยมนะครับ ก็ มี หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม พระพุทธชินราช แล้วก็หลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์พระดีเมืองเหนือ เล่มนี้ก็เป็นประวัติของ พระครูบาเพชรนะครับ อภิวังโสนะครับ วัดบ้านแวนตำบลลี้ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับนี่ประวัติของท่านแล้วก็ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์สุดยอดตำนานเครื่องรางแห่งแผ่นดินนะครับเล่มนี้จะเป็นเรื่องของหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับ ตอนที่1นี่ฮะ ครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อมาก็เป็นยอดพระเกจิเล่มนี้ก็จะเป็นประวัติหลวงพ่อวีระ ฐานวีโรนะครับ วัดราช สิทธารามนะครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์พระดีศรีอีสานก็เป็น เรื่องของ พระครูวิโรจน์รัตนโนบลนะครับ ตอนที่1นะครับ หลวง หรือหลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ ประวัติของท่านพร้อมทั้ง วัตถุมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับท่านนะครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์พระสงฆ์เรืองนามสยามประเทศนะครับ เล่มนี้ก็เป็น ตอนเกียรติคุณแห่งสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ นี่ฮะ พระวรรณรัตน์ เฮงเขมจารีมหาเถระนะครับ ประวัติของท่านพร้อมทั้งวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็คอลัมน์ตามมาก็จะเป็นตำนานพระพุทธรูปสำคัญ นะครับเล่มนี้ลง พระนิรันตรายลงข้อมูลเรื่อง พระนิรันตราย นะครับ นี่ฮะ คอลัมน์ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของร้อยรูปร้อยเหรียญเศียรท่าพระจันทร์นะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อทอกวัดหนอง ซิมนะครับ วัดหนองซิมนี่อยู่ที่จันทบุรีนะครับ อำเภอแหลมสิงห์ นะครับ เป็น เกจิที่นิยมมากในท้องพื้นที่ในท้องที่นะครับเหรียญหายากมาก นี่ คอลัมน์ถัดมาก็ร้อยเทพเรืองนาม เป็นเล่มนี้ก็เป็นเรื่องของพระพรหมมหาเทวะเห็นการสร้างสรรค์นะครับ คอลัมน์วิชาอาถรรพ์ก็เป็นเรื่องของตะกรุดนารายณ์แปลงรูปกับร้ายให้เป็นดีนะครับ นี่ครับ คอลัมน์ถัดมาก็เป็นคอลัมน์เรื่องมหัศจรรย์ตะวันออก เกาะโผท้อซัวนะครับ ก็ เกาะศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คนนับถือ เจ้าแม่กวนอิมควรจะต้องไปเยี่ยมนมัสการสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ นี่เป็นตอนที่3แล้วนะครับ นี่ฮะ คอลัมน์ต่อมาก็ตามรอยพุทธศิลป์ ก็เป็นเกี่ยวกับ คณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายนะครับตอนจบแล้วนะครับเล่มนี้ นะครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อมาก็เป็นคอลัมน์สักการะสังเวชนียสถานตอนที่2นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นคอลัมน์สยามยุทธพุทธคมนะครับ ก็ เป็นเสื้อยัน นะครับ คอลัมน์เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก ตอนพระอนุรุทธเถระ ผู้ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ไม่มีตอนที่2แล้วนะครับ จากนั้นก็คอลัมน์คันช่องส่องใจตอนสุญญตาความว่างในความมีตอนที่5แล้วนะครับ นี่ฮะ คอลัมน์ถัดมาก็เป็นเรื่องคนเก่าเล่าเรื่องพระ นะครับ ก็ นี่ฮะ ประมาณนี้ หน้านี้จะเป็น คอลัมน์เกจิดังเครื่องรางดีก็เป็น ลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนี่ก็เป็นเหรียญ ที่ราคาสูงมากนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจัด เป็นเหรียญ เกจิ เบญจภาคีเหรียญเกจินะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์อัญมณีที่ครองใจนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของเครื่องรางนำโชคนะครับ แล้วก็จะมีคอลัมน์ของเก่าของสะสมนะครับอันนี้ก็เป็น ที่วางหมวกของพระราชวงศ์หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แห่งชาวเมนจูนะครับโอ้สวยสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีกระถาง แบบติ้งนะครับหรือที่เผากำยานนะครับสำหรับบูชาพระพุทธเจ้านะครับ อันนี้ก็สวยนะครับราชวงศ์ชิง นะ เรียบร้อยครับหลังนอกจากนั้นแล้วก็จะเป็น ในส่วนของผู้ สนับสนุน นิตยสารนะครับ เขาจะลงข้อมูลไว้ในนี้ให้นะฮะ ครับก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ Siam Amulet เล่มที่ 19 นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ